สวัสดีครับรีวิวสั้นตัวกลับมาอีกแล้วนะครับผม ได้ยินเสียงเครื่องบินไหม วันนี้เปิดหน้าต่างนะฮะเพราะว่าไม่อยากเปิดแอร์แล้วนะฮะอยากให้แบบรู้สึกอากาศมันดีนะวันนี้ก็เลยเปิดหน้าตรงหน้าต่างเปิดพัดลมเอานะครับผม พูดเรื่องอะไรเนี่ยอ่ะมา ตัวนี้นะฮะก็บอกเลยว่าพีไว้เป็น เป็นปีช่วง ปลายปีเราก็เริ่มเห็นสินค้าบ้างปะปลายแล้วอ่ะแต่พวกช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย เราก็เริ่มเห็นมากขึ้น ผมก็เฝ้ารอรอไปเรื่อยๆครับจนนี่แหละครับเดือนสิงหาคมนะฮะในที่สุดก็ได้มานะครับแอบเสียใจนิดนึงตรงที่เอ่อ เอ่อมัน มันได้มาแบบที่แบบที่ไม่ใช่อย่างที่คาดหวังว่ามันจะได้มานะครับผมอ่ะโอเคมาดูเลยว่ามันคือตัวอะไรที่รอมาเนิ่นนานกันเป็นปีนะครับนี่ฮะนี่ก็คือ หุ่นเต่าเหล็กนะครับผมจากค่าย Heatboys นั้นพยายามหาว่าแม่งของใครวะเนี่ยมีอยู่ตัวเล็กๆตรงนี้นะฮะนอกนั้นนี่ก็ไม่มีบอกอะไรเลยมีแต่ตัวหนังสือนะฮะ ภาษาจีน นะครับผม เป็นค่ายจีนนะฮะ เนี่ยรอมานานมากวูบว้าวกันตั้งแต่เห็นต้นแบบตอนแรกๆที่ออกมาเลยนะครับซึ่งตอนแรกต้นแบบเราจะเห็นแค่แค่สี่ตัวก่อนก็คือเต่าทั้งสี่ตัวนะฮะเป็นตัวเทาๆแล้วก็ตอนหลังเนี่ยรู้สึกจะเห็นชเรดเดอร์แวบๆนะครับผมอ่ะมาแกะดูด้านในเลย ข้างในก็จะมีปิ่นโตอยู่สามฐานนะครับสามเถานะฮะ บอกเลยว่าหนักน้ำหนักเอาเรื่องนะฮะเพราะว่าเหล็กค่อนข้างจะเยอะนะเพราะฉะนั้นโอ้โหหนักน่าดูชมเหมือนกันมาดูทีละฐานเลยแล้วกันถือไม่ไหวนี่นะฮะฐานแรกก็จะเป็นแบบพวก part อาวุธนะครับมันจะมีปืนมีโล่มีดาวกระจายมีดาบนะฮะดาบก็จะให้มาสองแบบนะนี่อันนี้จะเป็นดาบหลักนะฮะก็จะมีปอกแล้วก็จะมีดาบเล็กๆที่คล้ายๆสปาร์ตา นะฮะดาบสปาร์ตันนะครับสปาร์ตาป่ะเออสปาร์ตาสิเออแล้วก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นตัวนะฮะก็จะมีมาให้สองแบบแบบสีดำเนี่ยคือเอาไปลงสีแบบใสๆนะครับผมแล้วก็จะมีนี่ไอพิซซ่านี่จะเป็นแม่เหล็กเอาไว้เปิดไฟนะฮะเปิดไฟเพราะเขาจะมีไฟที่ลูกตานะนี่ โอเคฐานต่อไป ทำไมเรียกฐานต้องเรียกถาดสิเออไปเอาฐานมาจากไหนวะ อันนี้ก็จะเป็นตัวนะฮะมีกระดองมีหัวแยกมาให้นะครับแล้วก็จะมีปืนสั้นนะฮะให้สองกระบอกให้ปืนเยอะมาก นึกว่าเป็นกันดั้มมั้ง แล้วก็จะมีนี่ใบเซอร์ถุยไม่ใช่อันนี้จะเป็นคู่มือนะฮะเป็นไงใส่ซองมาอย่างเงี้ยนะเพิ่มเพิ่มความเลิศหรูอลังการตอนแรกผมก็งงให้ใบใบเซอร์ด้วยเหรอวะแต่ดูแล้วพอเทออกมาทั้งหมดแล้วไม่มีคู่มือน่าจะไม่ใช่ก็นี่นะฮะเป็นคู่มือนะครับ รู้สึกแบบว่ามันใส่ใจไปหมดเลยนะ เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย เวอร์วังใส่กลัวไม่คุ้มราคามั้งบอกเลยนะฮะสนนราคาก็อยู่ที่กลมๆก็ประมาณ ห้าพัน บาทนะครับผม ต่อตัวนะฮะซึ่งอ่าล่าสุดก็ ไมกี้เปิด pre ไปแล้ว ตอนนี้ที่เปิด pre ล่าสุดก็จะเป็นลาฟาเอลนะครับ เริ่มเริ่มแล้ว แต่ยังไม่แบบเปิด pre ยังเป็นทางการนะ แต่ก็คือลาฟาเอลนี่ปล่อยภาพโปรโมทมาแล้วเตรียมตัวแล้วนะฮะ มาที่ฐานสุดท้ายก็จะเป็นฐานนะครับ ฐานกับไอ้พวกที่จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรที่ที่ที่เก็บอาวุธอ่ะเออก็จะมีแบบที่เหน็บอาวุธที่เหน็บปืนที่เหน็บดาบอะไรพวกนี้นะฮะก็ต้องต่อพวกนี้ก่อนแล้วค่อยไปเสียบเข้ากับตัวอีกทีหนึ่งนะครับ มานี่ดูตัวเขาก็จะใส่ถุงแกงร้อนมาให้เราก่อนนะฮะ จริงๆมันมีลวดมัดมาให้ด้วยนะ แต่ว่าพอเอาลวดออกแล้วก็เออก็ยังใส่ได้นะก็จะมีฟองน้ำเนี่ยเหน็บๆมาให้นะฮะ เอาฟองน้ำออกก่อนอ่า น้ำหนักดีใช้ได้เลยนะฮะแล้วก็ข้อต่อนี่ก็เป็นเหล็กเป็นเหล็กหลายจุดมากไม่รู้ว่าจะใช่ทุกจุดหรือเปล่านะแต่ว่าจุดหลักๆเนี่ยก็จะเป็นเหล็กไปหมดซึ่งค่อนข้างที่จะจะแข็งนะฮะตัวของผมเนี่ย ค่อนข้างแข็งกับข้างขวานะฮะไม่ว่าจะเป็นเนี่ยตรงไหล่เนี่ยจริงๆมันมันเลื่อนได้นะแต่ว่าค่อนข้างแข็งมากมาตอนแรกนี่ไม่กระดิกเลยนะ ก็ต้องใช้ความพยายามประมาณนึงนะฮะกว่าที่มันจะยอมกระดิกให้นะแล้วก็เนี่ยกลางแขนเนี่ยค่อนข้างที่จะจะแข็งมากเราก็ไม่อยากไปขืนมากก็ขืนมาก เราไม่รู้ว่าอะไรตรงไหนมันยังไงมั่งนะขืนมากแต่เกิดมันหักขึ้นมาแล้วเป็นเหล็กด้วยมันซ่อมผมว่าซ่อมไม่ได้ถ้าเป็นเหล็กนะฮะอืมอ่ะเดี๋ยวมาดูอันอื่นๆที่เขาให้มาอีกก็จะมีนี่หัวก็แยก มาให้นะครับ นี่หัวเต่านะฮะหัวเต่าก็จะมีช่องใส่ถ่านอยู่ข้างบน นี่ช่องใส่ถ่านอยู่บนนี้นะฮะนี่อยู่บนนี้ซึ่งเขาไม่ได้ให้ถ่านมาเว้ย ก็ต้องไปลองเองนะแต่ว่าในคู่มือก็จะมีบอกนะว่าให้ใช้ถ่านกระดุมกี่โวลต์อะไรอย่างนี้นะครับ เราก็เสียบไป ปักกอกลงสิ ค่อนข้างแข็งนะ อืมเป็นไงฟังเสียงแล้วเป็นไงสะใจไหม ตอนแรกแกะเล่นที่บ้านมารอบนึงแล้วเว้ยแล้วแล้วพอจะแพ็คลงกล่องเนี่ยงัดงัดจนแบบจะหักหรือเปล่าวะแต่ก็ก็ออกมาได้นะแล้วก็คิดว่าเนี่ยพอแกะแกะรีวิวอันนี้แล้วก็คงไม่เก็บเข้ากล่องแล้วแหละเพราะไม่อยากถอดใส่ถอดใส่หัวบ่อยๆนะแข็งมากแน่น แน่นเกิน มาต่อที่อันนี้ก็คือกระดองนะครับกระดองมันก็จะมีเดือยให้แปะไปด้านหลังได้เลยนะ ฟืบเนี่ยก็แปะไปตรงๆนะฮะกระดองก็จะมีจุดขยับตรงนี้มาให้ด้วยนะนี่นี่ กระดิกตรงนี้ได้นะฮะ อ่าทีนี้เราก็จะได้ตัวเต่ามาก่อนแล้วนี่ เอได้ตัวเต่ามาก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูจุดขยับของคุณเต่ากันดูดูมือดูมือไปกระแดะด้วยกระแดะเอ้ย มันไส้ อ่ะหัวก็ทั่วไปนะครับเปิดเปิดเปิดเนี่ยเนี่ยหน้าห่วงตรงนี้มากนะฮะไอตัวที่เป็นผ้าข้างหลังเนี่ยเนี่ยที่เป็นเขาเนี่ยเพราะว่าถ้าล้มนี่มีโอกาสหักสูงนะฮะ อ่ะดูหัวไปแล้วมาดูแขนอย่างที่ขยับให้ดูเมื่อกี้นะครับขอโชว์ข้างซ้ายแล้วกันนะข้างซ้ายเป็นขยับลื่นหน่อยนี่ไหลนะฮะก่อนดึ๊บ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 ได้อ่าอ่าถกออกมาได้อย่างนี้ได้นะครับเพราะว่ามันจะได้กางได้เยอะๆนะครับอ่างอนี่งอ บิดขึ้นมาปื๊ดนี่งอขึ้นมาอ่านิ้วก็ขยับได้นะนิ้วนี่ขยับได้ทุกข้อนะ นี่ขยับได้ทุกข้อเอาไว้กำมงกำมืออะไรอย่างนี้ได้ อืม นี่ อ่าหมุนได้นะฮะหมุนได้มันจะหมุนไปไปทั้งข้อเลยนะแล้วก็นี่เปิบนี่กระแดะออกมาอย่างนี้ได้นะฮะอ่า ตรงต้นแขนนี่ก็ทวิตได้นะฮะเดี๋ยวมันแข็งหน่อยต้องต้องจับสองมือไอ้พวกหุ่นเหล็กนี่ค่อนข้างแข็งนะฮะอืมเล่นมือเดียวนี่จะลำบากหน่อย อ่าโอเค อืมอืม ไอ้ข้อสองเนี่ยมันก็เป็นไอ้นี่นะ double joint นะฮะ โอ้ย เออโอเค อืม อืมต้องค่อยๆจัดนะฮะเล่นหุ่นเหล็กต้องใจเย็นๆนิดนึง ต้องระมัดระวังด้วย แล้วก็ตัวตัวก็ อืมบิดได้แต่ว่าเอวเนี่ยบิดบิดได้ค่อนข้างน้อยหน่อยผมไม่รู้ว่าของของผมมันมันแข็งเกินหรือเปล่านะมันก็เลยบิดได้แค่นี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นนะบิดได้แค่นี้นะฮะแล้วก็เวลาจะก้มนะฮะในคู่มือเขาจะมีบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันจะค้ำถ้าเกิดคุณจะก้มเนี่ยคุณต้องงัดมันขึ้นมาก่อน เห็นนะงัดให้มันเปิดขึ้นมานิดนึงนะฮะแล้วมันก็จะก้มได้มากขึ้นอ่า นะอ่า อ่าซึ่ง นี่นี่นี่ ทีนี้มาดูอันนี้อันนี้อันนี้เราชอบมากนะฮะกับด้านหลังนะครับมันจะเป็นที่ซ่อน cockpit นะฮะก็คือเราไงไอ้นี่เปิดออกมาก่อนข้างๆเนี่ย ปึ๊บอ่าสองข้างเลยนะ นี่สองข้างเปิดนี่มาปึ๊บอ่าเปิดออกมาสองข้างปุ๊บแล้วก็เปิดไอตัว cockpit ขึ้นมามันก็จะมีแคปซูลอยู่ด้านหลังนะฮะนะพอเราหมุนแคปซูลปั๊บนี่เราจะเจอพี่เต่าผมเอาลีโอเขาไปขับอยู่นะฮะตอนแรกอะเราดูในนี่เว้ยตอนที่ภาพโปรโมทอะเราก็เห็นแล้วว่ามันมี cockpit อยู่ตรงเนี้ยซึ่งเขาก็เอาเต่ามานั่งอย่างนี้ใช่ป่ะเราก็เอ๊ะทำไมมันนั่งหันหน้าออกด้านหลังอะคือมึงมึงเข้าไปขับมึงก็ต้องแบบหันหันหน้าไปด้านหน้าดิ พอได้มาเล่นถึงได้เข้าใจว่าอ๋อมันใส่ก่อนแล้วมันก็หมุนบิดปุ๊บนี่ให้มันไปอยู่ด้านหน้าอย่างนี้นะมันจะลงล็อกพอดีได้ยินเสียงปะ เนี่ยอ่ามันจะลงล็อกพอดีแล้วก็ปิด cockpit ป้าพอบายป้าพอบาย ป้าพอบายนี่ชอบมากนี่ชอบมากนะฮะอ่ะมาดูขานะครับ นี่ตรงนี้ก็ขยับได้นะฮะรอเราจะยกใช่ปะมันจะมันมันจะสูงไปแล้วก็ถกมันลงมาข้างล่างอย่างนี้นะฮะแล้วมันก็จะได้แบบอ่ายกขึ้นได้มากขึ้นนะฮะจะได้ไม่ติดนะ นี่ปลายเท้า ปลายเท้าแปะแปะสติกเกอร์ไว้ไม่ได้เอาออก เอ๊ะเอ๊ะเหมือนกันดั้มนะ <laughs> รู้สึกว่ามันโคตรเหมือนกันดั้มเลยเอ้งออย่างนี้ได้นะครับผมอ่าไอ้แล้วก็ตรงต้นขาเนี่ยมันก็เนี่ยอ่าทวิตได้เหมือนกันนะฮะอ่าข้อเท้าเนี่ยเท้าอืมข้อเท้านี่ก็ข้อเหล็กเหมือนกันนะแสดงว่าข้อเนี่ยส่วนใหญ่หลักๆน่าจะเป็นเหล็กหมดเลยนะฮะขยับ ได้นะอ่าไปปลายนิ้วนี่ก็ขยับได้แถมแยกนิ้วให้ด้วยนะเนี่ยมันเป็นสองสองแฉกเลยนะสองนิ้วก็ขยับได้นะฮะอ่า แน่นสุดยอดอ๋อแล้วก็ไอ้พวกอ่ามันจะมีเนี่ยฮะรูที่เอาไว้เสียบลูกเล่นกับอาวุธเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างเยอะมากนะฮะไอ้พวกรูๆพวกนี้เนี่ยมันจะเอาไว้แบบเสียบดาบก็ได้เสียบปืนก็ได้เอาโล่มาเสียบก็ได้คือสลับนั่นโน่นนี่ได้หลากหลายรูปแบบมากนะฮะซึ่งมันก็จะมีไอ้จุดพวกนี้ซ่อนอยู่อันนี้จะเห็นตรงไหล่นี่ฮะตรงกระดองใช่ไหมฮะส่วนตรงแขนมันก็จะอยู่ด้านหลังนี่นะฮะตรงนี้นะครับแล้วก็เนี่ยไอ้ตรงทองทองเนี่ยแกะ ออกมา นี่มันก็จะมีรูเหมือนกันนะฮะเอาไว้เผื่อเสียบอะไรได้นะครับผมแล้วก็จะมีนี่อีกนี่ตรงสะโพก นะมีให้เสียบตรงสะโพกแล้วก็มีตรงขานี่อีกจุดหนึ่งนะฮะก็แกะออกมาเออ นี่แกะออกมาก็จะมีรูให้เสียบนะฮะแล้วก็ตรงตูดเนี่ยตรงตูดที่เป็นสีทองทองอันเนี้ยก็แกะออกมาเพื่อจะให้มันไปเสียบกับฐานได้นะฮะเห็นนะ โชโชแกะแกะรอไปเลยอืม แต่ว่าตรง ไอ้ตรงตูดเนี่ยมันไม่มีร่องให้เราเอาเล็บเข้าไปแงะเว้ยมันจะแกะยากหน่อยนะฮะเออ หลากหลายหลากหลายวาไรตี้มากจุดขยงจุดขยับนะฮะนี่อันนี้เป็นปืนสั้นรายละเอียดแบบว่าทำดีมากสวยสัตว์นะฮะ นี่ตรงไอ้ตรงลูกโม่ <laughs> มันเหมือนลูกโม่ลูกโม่นี่หมุนได้เลยนะนี่ยิงแป๊ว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 นะแล้วก็ตรงพวกอาวุธนะฮะทุกด้ามเลยนะจะเป็นปืนเป็นดาบอะไรพวกเนี้ยมันจะมีรูอยู่ตรงนี้รูมีไว้ทำไมเพราะว่าที่มือนะฮะพอเรากางออกที่มือมันจะมีเดือยอยู่โอ้ยมันมืดอะมองไม่เห็น เห็นนะเห็นนะเนี่ยมันจะมีเดือยอยู่ตรงนี้นะฮะก็คือเราเอาเนี่ยเข้าไปเสียบในเดือยมันจะได้ช่วยล็อกนะครับแล้วค่อยเอานิ้วอ่ะ เอานิ้วบิดมาให้เข้ารูปไปถือ ป๊าบ นี่นะแล้วมันก็จะไม่หลุดนะมันก็จะถือได้แล้วแต่ของของผมเนี่ยมือขวาเนี่ยมือขวาเนี่ยจะกระแดะกระแดะหน่อยนะฮะคือดัดดัดคืนทรงแล้วเห็นไหมเห็นนะ ดูนะ เห็นนะมันดีดกลับเองไม่เหมือนข้างซ้ายนะข้างซ้ายเนี่ยไม่มีปัญหาข้างซ้ายเนี่ยคือดัดยังไงก็ได้นะฮะแต่ข้างขวานี่ไม่ได้นะครับไม่ได้เนี่ยเนี่ยกระแดะกระแดะเองนะฮะมันกระเดิดไปเองนะ คิดว่ามันคงต้องมีอะไรไม่ไม่ลงล็อกแหละแต่ว่ามันประกอบไปแล้วเราก็ขี้เกียจงัดงัดออกมา ช่างมันไม่เป็นไรมันก็กระแดะนิดนึงนะฮะ นี่ปืนยาวปืนยาวนี่กระชากได้ด้วยกระชึกกึ้งกระชึกกึ้งเฮ้เฮ้ นี่นะฮะเวลาถือก็เหมือนกันมีรูตรงนี้นะครับแล้วก็ปืนยาวเขาจะมีอันนี้มาให้ด้วย ไอ้ขวดแคปซูลสารอะจำชื่อสารไม่ได้แล้วนี่มันเอามาเสียบข้างบนนี้ได้นะฮะ นี่ นี่อ่าแล้วก็ไปยิงได้นะซึ่งอันนี้ ทุกอาวุธทุกอันเนี่ยมันก็จะมีอย่างที่บอกมันจะมี part ที่เอาไว้เอาไว้ ใส่เหมือนจะบอกว่าเป็นซองปืนซองดาบอะไรอย่างงี้นะเพื่อที่จะเอามาเหน็บตามตัวได้อะนะแต่ละอันมันก็จะมีแยกมาให้เลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นนี่นะฮะจะเป็นตัวนี้ให้มานะแล้วก็เหน็บเข้าไป เอิบ เอิบ มันจะใช้ระบบระบบงับนะถ่างยุบนะเพราะนั้นต้องต้องระวังเพราะว่าต้องหามุมให้มันตรงๆนะฮะหาเหลี่ยมให้มันดีๆไม่งั้นมัน หัก <laughs> มันจะหักเอานะถ้าเกิดงัดไม่ดีอ่ะและไอ้ไอ้ระบบถ่างยุบเนี่ย เวลามันหักเนี่ยมันซ่อมยากนะเพราะว่าพอมันมันหักไปแล้วเนี่ยพลาสติกความยืดหยุ่นมันเสียไปแล้วมันมันมันยืดหยุ่นไม่ได้เนี่ยพอมันมันง้างอ่ะมันก็ต้องยืดถูกป่ะทีนี้พอมันยืดไม่ได้มันก็หักอีกไม่ว่าคุณจะเอากาวย้ำเลยผมต่อไปนี้นะถ้าเป็นไปได้ผมจะย้ำแม่งทุกคลิปเลยว่า ของเล่นจุดขยับนะฮะที่มันต้องขยับนะ หรือว่าไอ้อย่างระบบถ่างยุบนี่ก็เรียกว่าขยับนะฮะ กาวบนโลกใบนี้แม่งแปะไม่ได้นะฮะใครที่หลวมตัวมาดูคลิปของผมนะครับจำไว้จำไว้ว่ากาวมันแปะไม่อยู่เจอมาเป็นสิบสิบจริงๆผมว่าบนโลกใบนี้น่าจะมีเป็นร้อยๆเคสที่แบบว่าหักเหรอก็แปะกาวสิแค่นั้นก็อยู่แล้วผมก็ทำซ่อมได้ ไม่อยู่จริงๆลองลองแปะแล้วลองทางใส่หลุดแขนข้อศอกข้อไหล่ขาดต่อกาวตาช้างมันจะพอกให้หนาเป็นเซนก็เหอะพอบิดปั๊บหักทั้งนั้นนะนี่ขอพูดแบบใส่อารมณ์เลยหืมละอาจะพูดมากแล้วส่วนใหญ่เขาก็จะบอกว่า ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อ่ะไม่ว่าแต่ถ้ารู้แล้วอย่าทำอีกแล้วก็ไม่รู้ไม่เท่าไหร่ ตามกลุ่มนี่ขอนอกเรื่องเลยนะตามกลุ่มเนี่ยก็ชอบไปแบบไปโพสต์ถามแล้วมันจะมีคอมเมนต์ที่บอกว่า แปะกาวครับอยู่กาวอะไรครับกาวช้างกาวร้อนอยู่ผมลองมาแล้วถ้าอยู่จะถึงมือกูเหรอมันไม่อยู่ไงเขาถึงส่งมาซ่อมกับกูเฮ้ย อ่ะกลับมาต่อนะครับ นี่นะครับเราก็จะเอามาใส่ตรงนี้นะครับนี่เสียคอยเปิดเห็นนะอ่าก็อยู่แล้วหรือว่าหรือว่าไม่อยากเอาไว้ตรงนี้เอาไว้ตรงสะโพกได้ไหมเอาได้สิ อืมนี่ จะไปเสียบตรงไหนก็ได้ที่มันมีรูให้เสียบนะฮะเออ ทีนี้มาดูอาวุธหลักของพี่เขาก่อนนี่อาวุธหลักของพี่เขาก็คือดาบ นี่ดาบมาอย่างนี้เลยนะ เสียบมาในฝักนี่ชุ่ม ดาบนี่ก็เป็นไอ้นี่นะโลหะนะฮะเออเป็นโลหะนะ นี่ทำสีสวยงามนะครับแล้วก็เสียบเข้าไป ปุ๊บแน่ลงล็อกกรึบนะฮะซึ่งดาบนี้ก็ต้อง มันก็จะมีนี่มาเหมือนกันนะครับจะเสียบอย่างนี้ก็ไม่ได้เพราะว่าปลายมันโป่งนะฮะสองข้างเลยมันใหญ่กว่าเพราะนั้นก็ต้องผมมาพยายามหลีกเลี่ยงการถ่างยุบเพราะว่าเราเรากันพลาดนะฮะกันพลาดไม่เกิดแบบว่าไม่ลงล็อกหรือว่าพลาดไปเดี๋ยวแม่งจะหักเอานะเราไม่รู้พลาสติกเขาจะดีไม่ดีขนาดไหนอ่ะแต่สุดท้ายก็ก็เลี่ยงไม่ได้นะ นี่นะฮะก็ใส่เข้าไปปุ๊บมันก็จะมีเดือยใช่ป่ะแล้วก็เอาเดือยมาเสียบตรงด้านหลังอ๋อยังยังยังเสียบไม่ได้ เพราะว่าถ้าเสียบตรงนี้เนี่ยมันจะใกล้ไปมันจะขยับไม่ได้นะฮะมันจะมี part ช่วยอีกอันหนึ่งก็คืออันนี้นี่เอออย่าคิดว่าจะได้เล่นง่ายๆนี่อันนี้เสียบเข้าไปก่อนต่อเข้าไปอย่างเงี้ยปึ๊บนะฮะแล้วค่อยเอาอันเนี้ยเนี้ย มาเสียบกับตัวนี้อีกทีหนึ่ง ปึ๊บอ่านี่นี่นี่ทีนี้ก็ได้แล้วอ่าซึ่งมันจะช่วยให้มันแบบขยับยกขึ้นยกลงอะไรอย่างนี้ได้นะครับ เอ สองข้างเหมือนกัน นี่ได้แล้วอ๋ออ่าอ่าอ่าขออนุญาตไอไอปืนนี้เอาออกก่อนแล้วกันนะ อึ๊บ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 โอเค อ่าทีนี้มาดูต่อมาก็จะมี นี่นะฮะอันนี้ก็เป็นดาบสั้นนะที่ผมเรียกสปาร์ต้านะครับผมสปาร์ต้านี่ก็จะมีนี่นะฮะที่เก็บสองอันเหมือนกันอันแรกก็จะเป็นนี่อันตัวเล็กเนี่ยเอามา งับไว้นะฮะปึ๊บอืมแล้วก็เอามาเสียบตรงสะโพก นี่เอามาเสียบตรงสะโพก ปึ๊บนี่โอ้แบบว่าถ้าติดทั้งตัวนี่คือแบบว่าแม่งพร้อมรบอ่ะกูนึกว่าแลมโบ้ กับอีกอันนึงก็จะเป็นนี่นะฮะเป็นแท่งๆซองยื่นอย่างนี้นะครับผมเขาก็ อันนี้อันนี้อันนี้จะเก็บยากหน่อยนึง เก็บยากนิดนึง นี่นะฮะพอ เสียบเข้าไปแบบนี้ปั๊บใช่ป่ะแล้วเราก็จะเอามาติดตรงนี้ เอามาติดตรงแขนด้านหลังที่มันมีรูนี่นะฮะฟรืดเข้าไป นี่นี่ดาบแขน นี่อ่ะเป็นไงเฟี้ยวไหมอ่ะจงจัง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 เป็นไงเฟี้ยวไหมโอ้โห โอ้ก็ติดอยู่ด้านเดียวเลยหนักข้างเนี่ย ทีนี้มาที่ปืนพกสั้นนะครับ ปืนสั้นเนี่ยมันก็จะมีนี่ฮะนี่ก็จะเป็นตัว C นี่นะตัว C นะครับ ตัว C มันจะมีเล็กใหญ่นะฮะไออันเล็กก็เอาไว้บนนะครับก็เกี่ยวเข้าไปแล้วก็อันใหญ่มาคล้องตรงลูกโม่ปั้งนี่ใส่เข้าไปได้แล้ว แล้วยังไง แล้วก็นี่มาติดตรงขาได้ขอย้ายไปอยู่ฝั่งซ้ายบ้างไม่งั้นเดี๋ยวหนักขวา เออเอาไว้ตรงนี้ก็ได้หรือว่าเหมือนกัน จะเป็นปืนพกเหน็บเอวนี่ก็ได้อ๋อง่ายหรือจะมาติดตรงหัวไหล่ ก็ได้เช่นกันจะไปติดตรงแขนก็ได้ด้วยนะเอออ่ะติดให้มัวซั่วไปก่อนส่วนโล่ของคุณพี่เขาจะแยกมาเป็นสามชิ้นอย่างนี้นะฮะก็คือเราสามารถอ่ะเอามาเสียบปั๊บให้มันกลายเป็นโล่อันใหญ่ได้นะซึ่งถ้าเป็นโล่อันใหญ่เนี่ยมันก็จะมีมือให้จับอีกทีนึงใช่ไหมครับเออมันก็จะมีที่ให้จับนะฮะแล้วก็เสียบเข้าไปปึ๊บมันก็จะมีเดือยนี่นะฮะเราอันเนี้ยเราก็มาเนี่ยเสียบตรงแขนด้านหลัง นะ งัดตรงข้อศอกมันออกมา งัดมันออกมาปึ๊บ แล้วก็เอาอันเนี้ยเสียบเข้าไปที่หลังแขน ปึ๊บ โอเค นี่ได้แล้วอ่าอันนี้ก็จะเป็นแบบเวอร์ชั่นโล่ใหญ่โล่ใหญ่เต็มนะครับซึ่งมันก็สามารถถอดออกมาได้นะเราก็ถอดออกมาก่อนพอถอดออกมาเนี่ยมันจะเป็นโล่เล็กแยกได้นะฮะเป็นโล่เล็กแยกได้ซึ่งด้านในเนี่ยมันจะมีเดือยแอบฝังอยู่นะครับเราก็แค่งัดเดือยออกมา งัดเดือยออกมาปึ๊บ นี่ได้เดือยออกมาแล้วนะฮะเห็นนะฮะได้เดือยมาแล้วนะแล้วก็เอาไอ้เดือยเนี่ยมาเสียบ จะไปเสียบตรงสะโพกเพื่อเป็นเกาะสะโพกก็ได้อ่าหรือจะเสียบตรงไหล่นี่เสียบตรงไหล่นี้ก็เหมือนไอ้นี่นะเกาะซามูไรดีเหมือนกันนะอ่า อ่าอีกข้างหนึ่งเสียบตรงสะโพกให้ดู เอ้ป้าบเข้าไป นี่ได้เหมือนกันเห็นหน้าโอ้หลุดง่ายนิดนึง ไอ้ โคตรโคตรแบบว่า วาไรตี้แล้วก็หลากหลายมากนะฮะซึ่งไอตัวนี้อ่าตัวดาบไม่ใช่ตัวดาบขอโทษทีตัวโล่เนี่ยนะฮะมันก็มีลูกเล่นเพิ่มอีกนะ ด้านหลังเนี่ยนะฮะมันจะมีร่องแล้วมันก็จะมีเดือยอยู่ด้านในนะก็คือคุณสามารถเอา อีดาบนี่นะครับเดี๋ยวนะขอแกะตรงกลางเนี่ยมันจะแกะตรงกลางออกได้นะฮะแล้วก็เอาดาบเนี่ยใส่เข้าไป ปึ๊บนี่เป็นโล่ปลายดาบอย่างนี้นะฮะโล่ปลายดาบอย่างนี้แล้วก็เอาเนี้ยเสียบคืนเข้าไปซึ่งตัวเนี้ยเนี่ยมันจะมีร่องร่องอยู่ใช่ป่ะฮะเออมันก็ไม่ต้องกลัวมันจะไปทับกันนะปึ๊บเราก็ใส่คืนเข้าไป นี่เราก็จะได้ โล่ดาบอ๋อเอ้ยโอ้โหสนุกสนานชิบหายกับการเลือกเล่นอาวุธของพี่เขานะครับผมเอาถือดาบโชว์หน่อยสิล่ะเออ อืม นี่ นี่เป็นไงโหหนุกหนานชิบหายอ่ะโคตรเท่เลยอ่ะแบบว่า อืมนะจุดขยับก็สุดยอดนะครับผมแล้วก็มีน้ำหนักใช้ได้นะฮะนอกจากนั้นก็อาวุธก็วาไรตี้เหลือเกินหลากหลายเลือกเล่นได้หลากหลายรูปแบบมากนะครับอยากจะ แบบว่าปรับอะไรยังไงก็ได้รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ ที่สนุกอ่ะคือคือตอนที่จ่ายเงินเราก็รู้สึกว่าเอ้ยราคาแม่งสูงเว้ยแต่ว่าพอได้มาเนี่ย รู้สึกโอเคนะเออโอเคกับกับราคาที่จ่ายไปนะฮะแล้วก็ อืมก็สมดังหมายนะฮะเออรู้สึกว่าเอ้ยมันมันโอเคกับการที่เราจะเก็บชุดนี้ให้ครบทุกตัวนะครับแต่ว่าหลักๆก็เหมือนเดิมน่าจะเอาแค่เต่าสี่ตัวนะอ่าชเลดเดอร์สปินเตอร์อะไรถ้าจะออกมาก็ก็คงไม่ได้เก็บนะฮะแค่เต่าสี่ตัวก็พอแล้วผม อือหือเนี่ย เฟี้ยวฟ้าวอ่ะอ๋อเฟี้ยวฟ้าวเต่าเขียวอ่ะ <laughs> อ่ะอ่ะเห็นถึงความสุดโต่งสุดยอดของมันขนาดนี้แล้วนะครับผมก็อยากกันนั้นเลย สามอูหูไปเต็มๆเลยครับไม่ต้องคิดมากสามอูหูไปเต็มๆเลยนะฮะก็รอต่อไปเห็นว่า เอ่อ น่าจะถ้าไม่ไม่ไม่สิ้นปีนี้ก็น่าจะต้นปีหน้า น่าจะได้ไมกี้นะฮะเดานะเดาว่าน่าจะได้ไมกี้นะครับผมซึ่งตอนนี้ราฟาเอลก็จองไปแล้วเหมือนกันนะฮะเออก็จะเหลือแต่ดอนน่าเทโลแล้วตอนนี้ <laughs> คิดว่าอีก นี่นี่นี่เปิดตัวแรกเดือนสิงหาสองพันห้าร้อย หกสิบหกนะครับ กว่าจะครบสี่ตัวเนี่ย ไม่น่าจะเกินปีหกเก้าน่าจะครบสี่ตัวนะฮะของเล่นเดี๋ยวนี้รอนานนะครับผมอ่ะ อ่ะใครมีแล้วรู้สึกว่าอะไรยังไงก็ กริ้วกราวกันเข้ามานะครับผมรออ่านเหมือนเดิมรออ่านนะจ๊ะอ่ะแล้วคราวหน้าจะเป็นตัวอะไรไงก็ฝากติดตามต่อไปด้วยนะจ๊ะ อี พี นี้ไปก่อนแล้วจ้ะบ๊ายบาย Cover Bangkok